กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับ ผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ ผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมก็คือพระผงรูปเหมือนของหลวงปู่หลุยจันทสาโรวัดถ้ำผาบิ้ง อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ หลวงปู่หลุยนี่ท่านเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายปฏิปทา หลวงปู่มั่นพุทธโตนะครับ ผมถือได้ว่าเป็นศิษย์ในยุคแรกๆของหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ฮะด้านหลังก็จะเป็นรูปอัฐบริขารแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผมมี ดี เอ็น เอ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ผมก็คือเส้นผมนะครับ ในรุ่นนี้บรรจุเส้นเกศาค่อนข้างที่เยอะนะครับ ผม เป็นพระผงในรุ่นที่ ในยุคท้ายๆของหลวงปู่แล้วนะครับ ผมมวลสารนี่ถือได้ว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ ผมพอเห็นเนื้อขาวๆเนี่ยคนอาจจะรู้สึกว่าธรรมดานะครับ แต่พอ ลงกล้องส่องขยายหรือว่าพลิกซ้ายพลิกขวาดูแล้วเนี่ยฮะจะเห็นได้ว่ามีเกศาของหลวงปู่ จำนวนไม่น้อยเลยครับ ฝังลงไปในมวลสารพระนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมๆกับผมเลยครับ ถ้าเป็นกระแสความนิยมในการเก็บสะสมโดยมากแล้วก็จะมุ่งเน้นไปใน วัตถุมงคลที่เป็นรุ่นแรกซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับผม สำหรับในรุ่นนี้นะครับ ผมก็จะเป็นรุ่นที่สร้างรำลึกคุณใน ช่วง ท้ายๆของท่านแล้วนะครับผม นี่ฮะ ก็เป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่ในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับผมตัวหนังสือด้านหน้าเขียนหลวงปู่หลุยจันทสาโรครับผมอันนี้ มวลสารสำคัญอย่างที่กราบเรียนไปแล้วนะฮะมีเส้นเกศานะครับเนี่ยตรงด้านหน้าก็มี บางองค์ก็จะ ปรากฏอยู่เฉพาะด้านหลัง ส่วนองค์นี้นะครับผมจะเห็นทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับผม ลักษณะก็จะเป็นพระในลักษณะวงรี รูปทรงแบบไข่นะครับผมจะเป็นยกขอบด้านข้างนะครับผมแล้วก็เว้าเข้าไปชนองค์หลวงปู่ที่อยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรูปอัฐบริขารนะครับ แล้วก็ เกศานะครับ เกศามีทั้งที่เป็นสีดำครับ แล้วก็ที่เป็นสีขาวนะฮะจาก ส่วนที่เป็นสีขาวนี่ลงกล้องส่องขยายดีๆนะครับผมจะเห็นได้ว่าเส้นเกศาเนี่ยใสเป็นแก้วเลยนะครับผมอย่างกับเส้นเอ็นนะฮะ ใสกิ๊กเลยครับ นะฮะ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่นำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของพุทธคุณนะครับ ในเทปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ